ดอกเดียว ดอกแรกแห่งปี
นี่
เบิ่งเบิ่งเบิ่งอย่าฟังอย่าฟังพี่น้องเบิ่ง โอ้พี่น้องเบิ่งเบิ่งนี่บัมบัมบัมอาจสิแม่นได้พี่น้องมาลุ้นซอยกันลุ้นซอยกัน
นี่ นี่อาจจะแม่น เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อลุ้นลุ้นลุ้นโอ้แม่นแท้ๆนั่นแน่นั่นแน่
ลุ้นว้า โอ้ยสาธุ โอ้สาธุพี่น้อง
นี่ได้สองดอกโอ้ครับ
สาธุพี่น้องสาธุสาธุอืม ตื่นเต้นพี่น้องตื่นเต้น
โอ้ผมก็เห็นเนาะมาสามเที่ยว
อืมมาสามสี่เที่ยวพี่น้องสองสามดอกแรกแห่งปีเออได้เจ้าป่าเจ้าเขาเพิ่นให้อยู่พี่น้อง โอ้ย เอาปิดไว้ให้เขามันเกิดไหมอืม เอาลุงแดงลุงแดงถือช่อสองดอกเนี่ย โอ้พี่น้องตื่นเต้นขนาดเลย
นี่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 เห็นบ่นี่
ตื่นเต้นขนาดพี่น้องสองปีบ่ได้อืม
มันเป็นตากินแล้วนี่ได้กินคักเลยนี่ดอกนี่แซ่บที่สุดเลยนี่
โอ้คัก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  พี่น้องรุ่นนี้รุ่นนี้ลุงแดงพออีกแล้วพออีกแล้วบั่มหนึ่งพี่น้องบั่มหมดไง
แม่นบ่นี่
แม่นบ่แม่นบ่
คืออยู่โอ้โทสองดอก
โอ้ คักคักพี่น้อง
สองดอกเปิดเริ่มเลย
โอ้ยตื่นเต้นพี่น้อง สาธุอืมขอบคุณเจ้าป่าเจ้าเขาพี่น้องอืม มาหลายเที่ยวแล้ว เที่ยว โอ้แสดงมันเกิดมันเกิดซ่าปีนี้พี่น้องมันเกิดซ่า
อือฮึ
เกิดซ่าเกิดซ่าได้กินน้ำเขาอยู่ โอ้ยดีได้ว่าสิถอยรถกลับเพราะยังเหรอเห็นใจออกที่แรกมาบอลแรกมันบ่เห็นพี่น้อง โอ้ยเหลือหูเหลือตาเข้าเจ้าดอกแรกเนาะ
เอา
อืมสองดอกพี่น้อง เอามานี่ได้ใจต่ออีกแล้วมานี่ดูนะ พอจังสี่ก็มีกำลังใจแน่เนาะพี่น้องเนาะพอได้แกงได้หยังแน่ พี่น้องมันบ่ได้เกิด ไกลทาง มีเท่านี้ ลุงแดงเห็นอีกแล้วพี่น้องเฮายางมาหนีบางกี่เฮาบ่เห็นได้พี่น้อง
เอามาเอามาเอามานี่นี่นี่ นี่
โอ้ เฮาว่าเฮายางไกลบ่หนีเฮาบ่เห็นพี่น้องลุงแดงเพิ่นเห็นพี่น้อง เลยเลยสิเหยียบเห็ด เฮ้ย
ขนาดใส่สีตาเนาะ
<laughs> ขนาดใส่แว่นตาได้พี่น้องบ่เห็นพี่น้องอืม
เอา
เห็ดบ่ได้เกิดไกลทางเด้พี่น้องหันเห็นบ่ ทางอยู่หันหมองลุงแดงยางไปอยู่หัวอ้อมแอมหัวรถพี่น้อง เกือบแม่นบ่จอดเบิ่งแต่ว่าเห็นห้อยคนเคลียร์อยู่ ลงมาโชคดีมันเหลือหูเหลือตาเขาพี่น้อง ได้ดอกหนึงอ้าวเห็นดอกหนึงแล้วก็เริ่มมนแล้วบัดนี้นะมนป้าพี่น้อง มนเบิ่ง ถ่ายไปน้ำก็ตื่นเต้นไปน้ำพี่น้อง เออ โอ้ยสาธุยังวะ เห็นเห็นเด้อ เอา
มันต้องเบิ่งน้ำห้อยเขาเคลียร์ได้อีกดอก
เสาเมอยกินข้าวจังน้อยก่อนพี่น้อง ปิ้งปลามาพร้อม
อ่ะอ่ะ
อยู่นี่มันหาก็เกิดเอามีดมาเอาแม่ เพราะว่ามันแตกน้อยๆหนึ่งนี่บางเทื่อ
เขาเห็นอยู่บ่ได้แตกหน่อยแตกใหญ่อยู่
ไปนี่มันแมนด้วยนี่ มันพอได้เก็บอยู่ในตู้
เออมันแตก มันโหเกิดน้ำมันอย่างนี้
มันหาก็เกิดแสดงว่ามันเกิดสาอยู่ทั้งนี้นะ
นี่นอน
หมอนอากาศมันร้อน
เอา เอา
<coughs> เบิ่งพี่น้องห้อยกวางมันมากินเนาะค่ะ ยังตะขา มันก็เป็นของอาหารกวางอาหารกระรอกเนาะพี่น้องเนาะ
ผมแซ่บอยู่
อืม